กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ติดอยู่กับริมหนองน้ำ ชาวบ้านในหมู่บ้าน ต่างก็ประกอบอาชีพทำนา ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีอยู่มาวันหนึ่ง มีคางคกตัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในริมแม่น้ำแห่งนั้น กำลังเดินออกหากิน ด้วยความหิว คางคกตัวนี้ ไม่เหมือนคางคกตัวอื่น มีความคิดที่แสนฉลาด คางคกได้กระโดดไปเรื่อยๆ จนไปเจอต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง แล้วคางคกตัวนี้ก็คิดในใจว่า ต้นไม้ต้นนี้ บรรยากาศน่านอนมาก เรานอนพักตรงนี้ก่อนดีกว่า และแล้ว คางคกตัวนี้ ก็ได้นอนหลับ และได้ฝันว่าตัวเอง กลายเป็นมนุษย์หญิงสาว ที่มีหน้าตา รูปร่างหน้าตาดี เป็นหญิงที่งดงาม คางคกตัวนี้ ก็ได้ตกใจตื่นขึ้นมาทันที แล้วก็นึกว่านี่เป็นเรื่องจริง แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เราแค่ฝันไป แล้วคางคกตัวนี้ ก็ได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆ จนไปเจอหมู่บ้าน ที่ผู้คนอาศัยอยู่ คางคกตัวนี้ ก็ได้แต่มองดูผู้คน ในหมู่บ้านแห่งนี้ โดยเฉพาะผู้หญิง ที่มีรูปร่างหน้าตาดี ทำให้คางคกตัวนี้อิจฉา แล้วก็พูดกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่เกิดเป็นมนุษย์ เป็นหญิงสาว เหมือนคนอื่นเขา เราน้อยใจ ในโชคชะตาเป็นอย่างมาก ดังนั้น คางคกตัวนี้ ก็ได้กลับไป ทางที่มันอาศัยอยู่เช่นเดิม พอมาถึงต้นไม้ใหญ่ ที่ตัวเองเคยนอนฝัน ก็ได้แต่นอนร้องไห้ อยู่ในต้นไม้นั้น คางคกตัวนั้นไม่รู้ว่า ต้นไม้ต้นนี้ มีเทวดาอาศัยอยู่ ในขณะที่ คางคกนอนร้องไห้อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนหนึ่งพูดว่า ถ้าเจ้าอยากเกิดเป็นมนุษย์ ข้าสามารถเสกให้เจ้า เป็นมนุษย์ได้ สมดังใจเจ้าแน่นอน แล้วคางคกตัวนั้น ก็ถึงกับตกใจอย่างมาก แล้วก็พูดบอกไปว่า ท่านเป็นใคร ทำไมพูดภาษาคางคกได้ แล้วเสียงนั้นก็พูดต่อไปว่า ข้าเป็นเทวดา ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้แห่งนี้ ข้าเห็นเจ้า นอนร้องไห้อยู่ ในต้นไม้ที่ข้าอาศัยอยู่ ข้าก็เลยเกิดความรำคาญ เดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้ากลายเป็นมนุษย์ เป็นหญิงงาม ที่สวยที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วคางคกตัวนั้น ก็พูดกับเทวดาว่า ถ้าท่านเสกให้ข้าเป็นมนุษย์ได้ ตัวของข้าจะขอบคุณท่าน เทวดาเป็นอย่างมาก ดังนั้น เทวดาตนนั้น ก็ได้เสกคางคกตัวนั้น ให้กลายเป็นผู้หญิงงาม ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ ทำให้นางคางคก ตัวนั้นดีใจอย่างมาก และได้ขอบคุณเทวดาตนนั้น แล้วพูดบอกกับเทวดาตนนั้นว่า ตัวของข้าน้อย จะไม่ลืมพระคุณ ของท่านเทวดา แล้วนางคางคก ก็ได้เป็นหญิงงาม ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ ได้ใช้ชีวิตปกติ อยู่กับผู้คนอย่างมีความสุข และก็ได้มีครอบครัวและสามีที่ดี อาศัยอยู่ด้วยกัน นิทานเรื่องนี้ ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกสนุก ลงคลิปทุกวัน ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ นิทานเรื่อง นางคางคก